ขอดูภาพนี้หน่อยได้ไหมแบบพูดถึงดาราเซตที่เป็นไวรัลวันนี้เซตพลเอกประยุทธ์คือเรื่องของเรื่องมันเกิด2วันติดกัน2 คืนติดกัน
ฮะ อืม
คืนแรกในงานโขนพระราชทานวันเสด็จ
ครับ
คืนที่2เนี่ยวัน งานเลี้ยงฉลองสมรสพระราชทาน ที่ห้องประชุมวปอ
อืม
ทั้งสองงานเนี่ยจะมีประชาชนไปเยอะมากเยอะมากนะฮะวันที่1ก่อนเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตั้งแต่ท่านห่างออกจากการเมืองไปคนก็ได้เห็นแต่ภาพนิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ภาพนิ่ง1ถ่ายกับแดกและภาพนิ่ง2 แดกเอาภาพเก่ามาและภาพ3คือญี่ปุ่นที่ฮือฮา
ไปญี่ปุ่น อ่า
แล้วคนไม่เคยเห็นตัวท่านเลย
ทานไอศครีม อ่าครับ
แล้วคนไม่เคยเห็นตัวท่านไม่เห็นตัวจริงๆท่านเลย
เมื่อกี้ชูสามนิ้วอยู่นะ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ โอเค
ไม่เคยเห็นตัวจริงๆท่านเลย
ครับ อืม
มาเห็นตัวจริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันโขนพระราชทาน
ไปงาน โอ้ครับ
ที่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
คืนวันนั้นเนี่ยจะมีศิลปินดาราได้รับเชิญไปเยอะมากประกอบกับผู้ที่อยู่ในแวดวงต่างๆคือเต็มหอประชุมเนี่ยจะมีคนทุกหมู่เหล่า
อืม ครับ
ที่ได้รับเชิญไปในวันเสด็จนะฮะโอ้ซึ่งควีนสวยมาก
อืม ครับ
ฉลองพระองค์นี่
ทรงพระสิริโฉมงดงาม
ใช่ฉลองพระองค์นี่งามผ้ายกดอกลำพูนสวยสวย
ครับ อืม
นี่คือแบบ คือสุดยอดแห่งซอฟต์พาวเวอร์เลยเนาะ
ครับ
คือผ้านี่สวยมากเราเห็นขนาดเห็นแต่ในรูปนะ
อืมครับ
นี่คือรูปที่ไวรัล
อ่า
อันนี้ทีนี้เราเห็นรูปนี้กันมาวันหนึ่งเต็มๆใช่ไหมแต่อันนี้มีใครบ้างมีพี่ก้องปิยะ
ครับ อืม ฮะ
มีพี่ผัดไทยใช่ไหม
พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง
มีพี่ท็อปดารณีนุชมีพี่แดงธัญญามีพี่พงษ์พัฒน์
ครับ ครับ พี่แดงธัญญากระโปรงยาว
ข้างหลังมีพี่หน่อยบุษกรแล้วก็มีพี่ไก่นะฮะ
ฮะ ไก่วรายุทธนะครับ
และพี่อีกท่านหนึ่งเนี่ยพี่ดารา
ครับ
ทั้งหมดเป็นดาราใหญ่หมดเลยค่ะ
ฮะ
แล้วทั้งหมดก็ action แล้วลุงตู่ยิ้มนะคะยิ้ม
ฮะครับ
ทีนี้ภาพนี้เป็นไวรัลก่อนเพราะอยู่ใน Facebook IG ของทุกท่านเลย
อืม ครับ
ของทุกท่านเลยเป็นข่าวคราวใหญ่โตมาก
ครับ
อันนี้เป็นไวรัลจนถึงวันนี้เลยนะ
ขอชมหน่อยนะพี่ท็อปดารณีนุชเนี่ยหุ่นดีดีนะ
ผอมมาก้ผอมมากแล้วนี่นะถัดไปที่นี้มีคนอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วภาพนี้ใครถ่ายอ่ะถัดไปเลยค่ะ
โอ นะฮะ อ่า ครับ โอ้ครับ
ถัดไป
ทันไหมเนี่ย
ได้
<laughs> นี่
คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นคนจับมือถือพี่ท็อปขณะที่พี่ท็อปที่เธอบอกว่าหุ่นดีเนี่ยกำลังย่อลงมาเพื่อที่จะเซลฟี่เห็นไหมว่าทุกคนเนี่ยเอนเข้าหาท่านนายกเพราะว่าพี่ท็อปจะเซลฟี่แล้วพี่หนูบอกว่า
พี่ท็อปจะเซลฟี่อ๋อ
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้เองแกก็เลยเอามือถือพี่ท็อปเนี่ยมาถ่ายรูปเมื่อกี้
ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วคนเลยถ่ายรูปนี้ว่าคุณปุ้ยคุณปุ้ม
ปุ้ยพิมัทรา
คุณปุ้ยปุ้ยพิมัทราก็เอากล้องตัวเองนั้นขึ้นมาถ่ายเหมือนกันแต่เป็นแนวนอนมาปุ้ยเป็นแนวนอนแต่มือถืออยู่ในมือของอนุทินเนี่ยพี่หนูคืนพี่ท็อปไปยังเป็นมือถือพี่ท็อป
อ๋อครับ <laughs> ครับ อ๋อ คือนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นแขนไหม
มือถือของคุณพี่ท็อป
ใช
แต่ว่าพอจะถ่ายเป็นเซลฟี่พี่อนุทินเลยบอกว่ามาเดี๋ยวผมถ่ายให้จะได้เห็นทุ่กคนจะได้ครบๆใช่ไหม
่ ใช ใช่ จะดังเห็นว่าทำไมทุกคนเบียดเข้าไปแล้วเป็นตัวเองอะไรเนี้ยเพราะเขากำลังจะเซลฟี่
ครับ อ่า ครับ อ่านี่
และพี่หนูนี่เนี่ย
ครับ
นี่คือรูปสวยๆเนี่ยฝีมือพี่หนูอนุทินเป็นคนถ่ายให้
ย่อตัว แล้ว อันนี้เป็นภาพที่ซ้อนอีกกล้องหนึ่งก็คือปุ้ยเป็นพัทรา
ใช่
รัฐมนตรีเลยนะมารัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครั่บก็ไปร่วมงาน่นี้ก็ถ่ายซ้อนมาอีกภาพหนึ่งด้วยนะครับ
ใช ใช ใช่ไม่ที่ถ่ายซ้อนเป็นอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงที่ถ่ายซ้อนมาอันนี้เป็นไวรัลมากคืนนั้นนะคืนถัดมาอีก
ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็ขึ้น Facebook กันไปอะเนาะแบบไม่กลัวเลย
อ่า ครับ
ถัดมาอีกท่านประธานในงานพิธีสมรสพระราชทานก็คือพลเอกประยุทธ์และ
ครับ
อาจารย์น้องคราวนี้เจอรุ่นใหญ่กว่าอีก
อ่า
ใหญ่ขนาดไหนคุณดวงตาตุงคมณีแต่เห็นมาเกาะบ่าเลย
ฮะ อ่า ครับ
คุณเดือนไปละมารัชตะ
ไปมารัชตะที่เป็นผมม้า
และถัดมาคือพี่อูมวิยดาอุมารินและถัดมา
ที่ใส่หมวกด้วยเหรอครับอ๋อนี่พี่อูมวิยดานะฮะ
คือ คุณนิพาพรนงนุชเจ้าของฉายาโอลิเวียฮัชชี่เมืองไทย
ครับ
และข้างหลังถัดไปคือคุณแม่
ครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์น้องอยู่ซ้ายอาจารย์น้องที่นั่ง
ธาริกาธิดาทิตย์ แล้วก็อาจารย์น้อง
คนไหนคุณไหนคุณธาริกา
อยู่นั่นน่ะที่ยืนอยู่ข้างหลังนู่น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 ใช่ใช่
คนที่ยืนเนี่ยนะ โอ้ครับ
ถัดมาอีกคืนนึงท่านไปออกงานอีกคืนนึงดาราน้อยใหญ่เนี่ยนี่คือพี่เดือนและก็โต๊ะข้างๆพอกลุ่มนี้ไปนั่งแล้วโต๊ะข้างๆกันสไลด์ตัวมาถ่ายด้วยพี่ดี้กับคุณรุ่งใช่
ครับ อืม ครับ ครับ นิติพงษ์ห่อนาคกับพี่รุ่งนะฮะ
ใช่ใช่มาถ่ายด้วย
ครับ นั่งยิ้มเลยนะยิ้ม
ยิ้มเดี๋ยวพี่ตุ๊ก
ท่านนะ ครับ ครับ
เนี่ยโห แล้วพี่ตุ๊กดวงตาเนี่ยเป็นคนขึ้น
ครับ
Facebook นะ
อ่าครับ
ไปงานนี่ไปงานสมรสพระราชทานทายซิใครเป็นประธานงานแล้วแกก็ขึ้นรูปนี้เลยรูปนี้รูปแรกตึ้งเลย
ครับ อ่า ตึ้งเลย ตึ้งเลย
พลเอกประยุทธ์กับอาจารย์น้องเป็นนั่นไงพี่ธาริกาธิดาทิตย์ไงใช่ไหมนั่นน่ะ
พลเอกประยุทธ์เป็นประธานครับอืมครับ อ๋อที่ผมสีดอกเหลานะฮะข้างหลังครับ
ใช่แล้วรอบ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 ในดาราหมดเลย
ครับ
แล้วทุกคนก็ลุกขึ้นมาถ่ายลุกขึ้นมาถ่ายลุกขึ้นมาถ่ายกันท่านก็นั่งเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยแล้วพอถ่ายเสร็จสมอารมณ์หมายปุ๊บก็ไปนั่งกดกันใหญ่เลยโพสต์กันใหญ่เลย
<laughs>
นี่นี่
นี่โอ้นะครับนี่
นี่ นี่คือคุณพ่อเจ้าบ่าว
ครับ
คุณพ่อเจ้าบ่าวทำงานอยู่ในสำนักพระราชวัง
ครับ
คุณพ่อเจ้าบ่าว
พี่ไก่วรายุทธก็มางานนี้นะฮะครับ
ใช่และนั่นคืออาจารย์นี่ไงที่เป็น commentator นะ และข้างหลังที่ยืนกุมกันอยู่คือเป็นรอบต่อไปกำลังจะเดินเข้ามาถ่าย
ครับ อ๋อครับ
<laughs> ใช่
เห็นไหมแสดงว่าความนิยมของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
ไม่เสื่อมคลายไม่เสื่อมคลายได้รับความนิยมสูงมาก
อ่าครับ อืม
นี่ก็เป็น ภาพที่ไวรัลกันในวันนี้นะคะ
ครับ